สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มีมะกอกฝรั่งมาให้ดูนะ เป็นช่อเลยเนี่ย ดกมากแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะ เดี๋ยวจะปอกให้ดูว่าวิธีการปอกปอกยังไงนะคะ อันนี้ปอกมาเรียบร้อยแล้ว 4 ลูก มีพริกเกลือพร้อมนะคะ วิธีการปอกก็ไม่ยุ่งยากนะสำหรับคนที่ไม่เคยกินหรือว่าเด็กๆจะปอกอะ ควบก่อนนะ ควบก่อนแล้วก็ไล่ไปถึงก้นเนี่ย อย่างเงี้ยแต่หนาเลยนะ วิธีการคือเอาให้หนาหน่อย เพราะว่ามันเปลือกมันหนามากเห็นไหมเนี่ย เราต้องปอกเข้าไปให้หนาหน่อย ให้เห็นเนื้อขาวๆเนี่ย ปอกให้เห็นเนื้อขาวๆ วนไปรอบลูกนะคะ วิธีการปอกก็ไม่ยุ่งยากนะ เพราะว่ามะกอกฝรั่งนี่เขาจะมีเหมือนเป็นเส้นๆอยู่ข้างในนะคะ ปอกบนให้รอบลูก อันไหนที่มันยังเขียวๆแล้วก็เกาออกนะ ประมาณนี้ และวิธีการจะกินนะคะ ก็ทำเหมือนฝรั่งนะคะ เหมือนฝรั่งคือเฉาะ เอามีดใส่ไปอย่างนี้นะคะ มีดใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็เว้นผ่าตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เว้นช่วง แล้วก็เฉาะแบบฝรั่งอะ แงะ ใช้มีดเข้าไปแล้วแงะนะคะ นี่ลักษณะนี้เห็นนะ เอามีดเข้าไปแล้วแงะ นี่แบบนี้ ระวังมือด้วยนะคะ มีดใส่เข้าไปแล้วเราก็แงะ ไม่ต้องใส่เข้าไปจนมีดกดเข้าไปจนสุดอะเพราะว่ามันมีเส้นๆของมันอยู่ เดี๋ยวให้ดูนะ ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็เอาไปกินกับพริกเกลือนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเห็นไหม จะมีเหมือนขนๆอย่างเงี้ย เรากินไม่ได้ตรงเนี้ย แต่เรากินเนื้อข้างใน ตรงไหนที่มันติดๆเราก็เอาออกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็กินกับพริกเกลือนะคะ กินกับพริกเกลือตัวนี้ จิ้มอมเผ็ดๆ เพราะว่าบางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็จืดๆนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับมะกอกฝรั่ง วิธีการเฉาะก็แบบฝรั่งเลยนะคะทำแบบนั้น อันนี้ก็เป็นลูกของมันเห็นไหมคะ ลูกที่ยังไม่ได้ปอกเปลือก เวลาปอกก็เอาออกให้หนาหน่อยนะคะ ปอกเปลือกหนาๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ